ละเอียดประวัติจากทางด้านของคุณนกได้เลยครับ
เป็นคู่ ที่7ในรายการครับแต่ว่าเรายกไปเอาคู่ที่5ขึ้นมาก่อนนะครับ มาเป็นคู่ที่5นะครับ ยอดขุนทัพ พยัคฆ์เมืองลุงครับ ว่ากินสำหลำซะนะครับ เจ้าว่าครับ นักชกจากกงหราจังหวัดพัทลุงวัย26ปีครับ169ลูกศิษย์ของจ่าติ๊กเขาชัยสนครับ มีเทพวารินราวัยมวยไทยครับเป็นเทรนเนอร์78ชนะ58นะครับคู่ต่อกรครับมุมน้ำเงินครับ ทางด้านของเจ้าฉลามบ้านแรมบ้านะครับ ทีทวัฒน์นนท์นะครับ ฉิมพลีครับ เข้าเจ้าครับ175อายุ16ปีครับ นักสู้จากบางละมุงชน
ใต้เพชรบุรีครับที่จังหวัดยะลองนะครับระยองนะครับขออภัย คุณเก่งพลังวิมุตตินะครับก็ถอดมงคลให้กับเจ้าฉลามว่างไปนะรายการนัดดีนะครับรายการวันจันทร์ที่9มกราคมที่จะถึงนี้นะครับเป็นนัดสัญจรที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายคุณสมหมายคุณเมตตานะครับยกทีมงานของกลุ่มพลังใหม่มวยไทยพันธมิตรไปเต็มพิกัดเลยทีเดียวนะครับไปติดตามชมกันครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 2 รอบนะครับคุณเชื้อชัยนะครับ
ติดตามนะครับติดตาม
ครับ รอบแรกครับ ซุปเปอร์บอลทีเด็ด99เจอกับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองครั้งที่5นะครับ
ครับ
แล้วก็มีแก้วก้า แก้วสำลิดกับแสงตะวันช5พยัคฆ์เพชรดอลล่ากับก้องภพและเปิดรายการด้วยเด็กดอยกับเศษแก้วนะครับส่วนช่วงหลังนี่มีห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิเจอกับเลอพงแก้วสำลิดวินมรัตนบัณฑิตครับอีกครั้งกับแลมบองสอเถรพัฒน์นะครับแล้วก็ตามมาด้วยสุรชัยสอสมหมายกับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ต่อน้ำหนักกัน1 ปอนด์นะครับและคู่เอกรอบหลังนะครับก้องธรณีสอสมหมายเจอกับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับ9 มกราคมวันจันทร์ที่เชียงรายครับ
ติดตามครับแฟนๆครับสสมหมายทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ทีมงานมวยไทยพันธมิตรนะครับยกทัพขึ้นไปพบพี่น้องชาวเหนือนะครับ เป็นประจำทุกปีครับ เราอาจจะว่างเว้นในช่วงของโควิดนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็แม่ประกาศเป็นโรค ประจำท้องถิ่นไปแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ประมาทนะครับแฟนมวยครับ เรื่องสุขภาพร่างกายนี่ก็ ต้องช่วยกันดูแลรักษาครับ ครับไปดูคู่นี้ครับเรียนย้ำว่าเป็นคู่ที่7ของรายการครับแต่ว่าขยับขึ้นมาก่อนครับ แดงก็คือยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงครับน้ำเงินเจ้าฉลามบ้านแรมบ้า บ้านแรมบ้าก็สมเด็จ M16 แล้วครับ ทำมวยเล็กๆขึ้นมาครับ ต่อยมันต่อยสนุกครับบ้านแรมบ้า เรียนย้ำนะครับยอดขุนทัพแดงนะครับน้ำเงินจ้าวฉลามนะครับ หลายๆคนถามมาเยอะคุณเป็กกี้แต่ว่าหน้าจอก็มีชื่ออยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับมาก็ยอดขุนทัพนะครับยอดขุนทัพนะครับกับจ้าวฉลามนะครับในน้ำหนักพิกัด114
อย่าสับสนนะครับ
ปอนด์นะครับ ก็กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ บรเมศตึกดีครับ กรรมการใหม่นะครับ ก็เขาเรียกว่าปีใหม่แล้วกรรมการใหม่เอาต่อยขวาครับโอ้ยหมัดเหวี่ยงครับเต็มๆ เกาะแน่นเลยครับยอดขุนทัพ นี่คือการถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่ราชดำเนินครับก็ยินดีต้อนรับชาวต่างชาติทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาชมนะครับกับมวยไทยในรูปแบบ5ยกนะครับลุ้นสนุกเชียร์เพลินๆเชียร์มันๆนะครับ ที่เวทีแห่งนี้ครับก็ตีตั๋วก็ชมได้นะครับทุกวันพุธนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ ในช่วงของท้ายเกมครับยกที่1เย็บซ้ายครับยอดขุนทัพหรือ Daotai ราวัยมวยไทย รูปร่างสูงนะครับมา ยาว หมดยกที่1ครับ
ก็ตีสองแล้วครับทำไมน็อกกันนะครับ ไปบนเวทีครับนี่บรรยากาศ รอบรั้วริงไซด์อ่างยักษ์ราชดำเนินครับ ชาวต่างชาติเลยเยอะจริงๆครับวันนี้คุณสมัยคงจะมีความสุขแล้วครับ คู่นี้เป็นยอดขุนทัพกับทางด้านของจ้าวฉลามนะครับสู้กัน ลุ้นกันต่อครับยกที่2ครับ
ยกที่2ครับ ยอดขุนทัพยังตั้งรับอยู่นะครับหรือ Daotai ราวัยมวยไทยเดิม เจ้าฉลามครับ คาถาดีคาถาเด่นของเก่งพลังวิมุตตินะครับ ในฐานะของผู้จัดการนะครับ เขาเรียกว่าผู้จัดการเสนอชก คุณนิดของสามวา ชุดบ้านแลมบ้าดูครับ รุ่นใหม่นะครับ หนักแรง จ้าวฉลาม ยังครับ รอจ้องอยู่นะครับ มาเขาเรียกว่าเหยื่อยังนิ่งอยู่นะยังกระดิก อยู่มาต้องเหยื่อแบบนิ่งถึงจะ ขย่ำนะครับ
ครับ
ยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่
ยังยกต้นๆอยู่ครับยังไม่ช้ำยังไม่เจ็บยังไม่จุกนะครับแต่อย่าเผลอนะครับ ถ้าฉลามพลันชัยนั้นเก่งนะครับนี่จ้าวฉลามครับตัวใหม่นะครับ บ้านแลมบรา เดินเข้าหาครับแหมสับฟัด สับต้นขาเลยครับ แย่กวนไปเรื่อยครับหมัดหน้าของจ้าวฉลามนะครับ ยังตั้งเกมรับอีกครับยอดขุนทัพ โอ้ยแม่ดีติดหัวไหล่นะครับ แม่เกือบก้านคอครับเมื่อสักครู่ ต้องระวังนะครับ เผลอไม่ได้จริงๆครับ
ยกแข้งสูงนะครับ ยอดขุนทัพ
มาแบบครูพุทธล้อเหล็กครับยืนระยะประชิดนี่แม่ โน้มตัวเตะก้านคอสวยๆครับ เอาครับจิ้มขวาคืนครับจ้าวฉลาม ตีเนี่ยไปเรื่อยครับเคาะไปครับเคาะไป เคาะไป เคาะไปเอาครับเคาะด้วยเข่านะครับ เคาะให้เครื่องมันอุ่นหน่อยคุณเมื่อกี้อากาศมันหนาวหนาว
มากำลังจัดระเบียบสรีระร่างกายนะครับมา ขวางหน้านะครับ ติดตามชมนะครับแต่คู่นี้ถ้าเกิดถ่าย3ยกนะครับไม่ครบ5ยกนี่ติดตามทางเพจแล้วก็ YouTube ของช่อง JKN 18 นะครับ
ครับ
หรือเพจหรือ YouTube ของแฟนเพจพลังใหม่ได้เลยทีครับ
ตามกันไปยาวๆครับ
ก็ติดตามชมกันได้นะครับ
ตามไปยาวๆครับมีอีกหลายคู่นะครับ ยังมีให้ชมอีก แม่อีก5คู่เลยครับ รวมถึงคู่นี้นะครับถ้าไม่น็อกไม่นับนะครับ มีนัดกันหลายๆวันนะครับทีมงานสสมหมายครับวันจันทร์ไปที่สนามมวยดอนเมืองครับ หมดยกครับ
มานี่ครับแม่เลี้ยงเย็นตานะครับโอ้โหสาวสวย 2,000 ปีนะครับก็เขาเรียกว่า20 to สารแถวสปป.ลาวนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ ถ้าจบคู่นี้จบ ยกนี้นะครับก็จะติดตามทางช่องทางรับชม2ทางช่องทางนะครับก็ YouTube ทางมวย JKN 18 แล้วก็ Facebook ทางเพจของ JKN 18 ด้วยนะครับ
ตามลุ้นกันต่อครับให้กำลังใจกันต่อนะครับ ยังมีให้ชมอีกถึง5คู่รวมคู่นี้ครับ ยาวไปครับทีมงานสสมหมาย กลุ่มพลังใหม่มวยไทยพันธมิตร อย่าลืมว่าวันที่9ไปเจอกันที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ พี่น้องชาวเชียงรายพี่น้องชาวภาคเหนือเปิดให้ชมฟรีครับไปกันเยอะๆเลยครับคุณพิเชษฐ์ อย่าลืมพกผ้าใส่เสื้อกันหนาวไปด้วยนะ
นะครับ
อย่าลืมเสื้อกันหนาวไปด้วยนะ
ก็ไป สัมผัสธรรมชาติที่แถวเชียงรายตอนนี้อากาศกำลังเย็นแบบแหมคนที่ชอบอากาศแบบเย็นๆสบายๆก็ ไปชมมวยกันนะครับ
เริ่มสตาร์ท 6:15 นี่กว่าจะเสร็จ
แล้วก็
11 12 คู่นี่แม่ประมาณตี 1 ตี 2แล้วครับคุณพิเชษฐ์
JKN ถ่ายทอดสดทั้ง2ช่วงเลยนะครับตั้งแต่
ครับ
18:15 น.เป็นต้นไปนะครับจนถึง 20:15 น.เบรกช่วงข่าวในพระราชสำนักนิดนึง
ครับ
แล้วก็มาชมกันต่อเลยนะครับ จนจบการแข่งขันประมาณสัก 5 ทุ่มฮะ
ครับ
ประมาณโน้นนะครับ กับคู่มวยดีๆนะครับ อย่างเช่นซุปเปอร์บอลเจอกับเพชรอูทองนี่เป็นคู่เอกช่วงแรก แล้วก็ นักมวยนายะนะครับ ห่วงเชื่อม ก็จะเจอกับเลอพงศ์ครับแก้วสำริด แล้วก็คู่เอกช่วงเบรก2ก้องธรณีนะครับ เจอกับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์
ไม่ดูไม่ได้ครับข้อสำคัญเปิดให้ชมฟรีนะครับ ครับ วัดแสงแก้วโพธิญาณ บนเวทีครับเริ่มมาแล้วครับอาวุธเริ่มมาแล้ว คู่นี้เป็นคู่7ในรายการครับแต่ว่ายกมาก่อนนะครับยอดขุนทัพแดงน้ำเงินจ้าวฉลาม ดิสเบรกไปเรื่อยครับจ้าวฉลาม โดนถีบไว้โดนแข้งตบ 1-2 เข้าไปอ้าว อย่าถอยเยอะครับยอดขุนทัพอย่าถอยเยอะครับอย่าถอยเยอะ ถอยเยอะแล้วเข้าร่องหมัดนะครับแม่ มีวูบวาบเผลอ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  ทราบผลในช่วงนี้หรือเปล่าคุณพิเชษมาแล้ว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  อ้าวนี่ครับมาแล้วอ้าวอ้าวอ้าวยัง
เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมไม่
เจ๊ยังไม่เก็บตังค์เจ๊ยังไม่เก็บตังค์
มาเกือบหล่นนะครับ ล่วงลงไป ดูครับ ฮุกซ้ายยังไม่สับไปอีกที กรรมการปรเมศตึกดี ยอดขุนทัพครับ นึกว่าจะเช็คบินยกนี้นะคุณพิเชษ
นั่นสิครับแม่ทำเอาหวาดเสียวครับ แต่ว่าจังหวะวางแข้งขวาได้ยังได้อยู่เอาตบฮุกซ้ายทีนึง แม่เน้นเลยครับตอนนี้ ด้านของจ้าวฉลาม จ้าวฉลามจะกำลังจะตะครุบเหยื่อครับ ถ้าวางแข้ง แล้วตั้งคืนด้วยขวาครับ
แรมบ้าสมเด็จ M16 ตามต่อช่วงหน้านะครับทางเพจทาง YouTube ก็แล้วกันครับ น่าจะรอดยกนี้แล้วครับคุณเบกกี้ครับ JKN 2 ช่วงยาวๆไปเลยนะครับ
โอ้โห 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงครับติดตามกันได้เริ่มตั้งแต่ 18:15 น.ครับชมข่าวในพระราชสำนักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาต่อครับช่วง 2ไปบนเวทีครับยก 4เอาครับวันนี้มวยสนุกหลายๆคู่เลยครับ ได้ดูอาวุธกันเยอะๆครับ รุ่นใหม่ยุคใหม่เปลี่ยนชีวิตเสียใหม่ครับ รับปีกระต่ายทองแล้วคุณพิเชษ อย่าให้มันเหี่ยวอย่าให้มันเฉาครับ สดชื่นเข้าไว้ จะทุกข์จะสุขก็ต้องสู้ครับชีวิตเอาเมื่ออยู่บนเวทีครับทั้งคู่ เริ่มจะใส่กันแล้วครับ ยอดขุนทัพกับจ้าวฉลาม เดินแล้วครับยอดขุนทัพต้องเดินครับไม่เดินไม่ได้ครับ ไปถอยเยอะนี่มันไม่เข้าตาครับ หนึ่งในกฎกติกามวยไทยก็เดินเปิดเกมครับกระทำคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำที่สุดคุณเป๊กกี้
ตอนนี้ครับ จ้าวฉลามครับตั้งรับเลยทีเดียว ยอดขุนทัพมาเดิน เข้าล่องไหม ดูครับเตะโอ้ยขวาเจอขวานะครับว่านึกว่าได้แข้งหนึ่งแล้วนะครับไปโดนสวนปั้งทีหลังดังกว่านะครับคุณพิเชษ
นั่นสิครับดังปักครับเอาแข้งขวาได้มายังไม่ท้อ ไม่หมดความพยายามครับ โอ้ยแทงซ้ายแทงซ้ายครับยอดขุนทัพแทง ยอดขุนทัพนี่จะชื่อยอดขุนทัพนี่มันต้องระดับหัวแถวครับนี่ สมัยก่อนก็มียอดขุนทัพศิษย์ครูพัฒน์ เจ้าเหยิน
เจ้าเหยินนะครับ
อดีตแชมป์118 ปอนด์เวทีมวยราชดำเนิน นี่ครับนี่ก็เป็นนักชกแดนใต้เหมือนกัน
ยอดขุนทัพอีกตัวนึงไหมสกสุไหงยิมเปล่าอย่าลืมอย่าลืม
เลิกไปแล้วเลิกไปแล้ว
รายนี้ก็บูสะบั้นหันแหลมเหมือนกันนะคุณพิเชษ
ครับ
อ่ะบนเวทีสนุกแล้วครับ ยก 4แล้วไม่ต้องถอยแล้วเอาใส่เลย ฝรั่งเยอะวันนี้เตะให้เขารู้จักครับ นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทย อย่าเหลือแต่ตีเข่าอย่างเดียวเอาใส่เยอะๆใส่เยอะๆ5 4 3 2ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคุณพิเชษนะ
นั่นสิครับ
มวยไทยก็คือมวยไทยครับเอาทำให้มันสนุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเข่าทำท่าช็อตครับยอดขุนทัพ
แม่จังหวะล็อกในครับเนี่ยครับล็อกสบายแล้วครับตีเข้าขวาฉลาม เจ้าฉลามนี่รอที่จะกด ขยับนะครับขย่ำนะ ยอดขุนทัพ แทงเข้าซ้าย ค่อยๆครับค่อยช้าช้าเรื่อยๆมาเลียงๆตั้งไว้ตั้งไว้ ยกสี่แล้วครับยกนี้สำคัญ ในช่วงของท้ายเกมนะครับครับแม่แข้งขวาหลุดไป เจ้าฉลามรอสวน เอา ดันแทงเข่าซ้ายโอ้โหเข้ามานี่โดนจับตีเข่าขวาเลย จับรวบกินนะ
คือแม่เอาคืนแต่ละเม็ดแต่ละดอกเนี่ยมันหนักหนักแรงแรงเท่านั้นครับแล้วเข้าพัดโดนเนี่ยไม่สะเทือนนะครับวัดด้านขวาได้มาทันที นี่ครับโอ้โหตีดอกนี้เข้าไปครับ ช่วงท้ายปลายยกสี่ นะครับ เราขยับเอามานะครับเป็นคู่ที่5ของรายการแทนนะครับ มาดูครับอีก3นาทีครับยกสุดท้าย ยอดขุนทัพกับเจ้าฉลามครับ เจ้าฉลาม มนุษย์อินช่วยหรือว่าบ้านแรมบ้านะฮะหรือว่าพรฉิมพลีโอ้นี่ก็เป็นน่าจะเป็นนักชกรุ่นพี่ร่วมค่ายของเจ้าห่วงเชื่อม ค่ายมวยพรฉิมพลีนะครับที่พัทยานะครับ
ห่วงเชื่อมก็มีรายการไปพบพี่น้องชาวเหนือนะครับวันที่9ติดตามมาได้
ตอนนี้ห่วงเชื่อมมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมัยแล้วนะครับ
ครับ
ย้าย โรงเรียนด้วยนะมาอยู่แถวโรงเรียนบางกะปิ
ครับ
อยู่ม.2 เองนะครับ
มาแต่ว่าเช้าๆนี่ผมเห็นเจอแบบวิ่งตลอดนะครับหัวเชื่อมขยันนะครับ
โอ้ขยันขยันขยันเดี๋ยวเราจะมีคลิปสัมภาษณ์มาให้แฟนๆได้ติดตามกันนะครับ
ครับ
เป็นนักมวยที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ
ดูครับเจ้าฉลามนะครับหนักแรง ขณะที่ยอดขุนทัพครับ ตอนนี้ต้อง ฮึดหน่อยนะครับเอาฮุกซ้ายแหมโดนล่วงลงไปนี่อันตรายเหมือนกันนะเอาต่อยลำตัว แม่ยอดขุนทัพ แฟนมวยก็บอกถีบไว้โอ้ยตั้งเข้าไปครับแม่ถ้ามันหล่นลงไปนี่อะไรจะเกิดขึ้น
กรรมการงัดมากลางเวทีครับ ล็อกเอาไว้เลยครับทางด้านของเจ้าฉลามบ้านแรมบ้า อยู่ในทีมของสมเด็จ M16 นะครับ แรมบ้านักชกที่สร้างชื่อเสียงอีกคนหนึ่งครับ ให้กับวงการมวยเมืองไทยนะครับ ต่อยสนุกครับ เลิกลาจากวงการมวยก็ไปอยู่ที่ ญี่ปุ่นหลายปีนะครับตอนนี้กลับมาทำเด็กๆสร้างค่ายสร้างเยาวชนขึ้นมาครับ ให้สืบสานศิลปะแม่พยายามจะตั้งศอกครับยอดขุนทัพไม่ตกใจแล้วครับสบายๆแล้วครับคุณพิเชษเจ้าฉลาม
ครับ ตอนนี้คุมสถานการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ กับช่วงเวลาที่เหลืออีกเกือบ1 นาที ยอดขุนทัพ ยังมีหมัด แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วไม่ใช่มวยหมัดซะด้วยนี่นะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือ ต้องมาเสริมมาเติมหมัดเข้าไปอีกครับ ปีกองเชิด จบจากคู่นี้แล้วนะครับก็จะเป็นมวยคู่ของโลมาตึงเชียงใหม่ ใส่กับเพชรทองอันเชียงรายนะครับ ตึงเชียงใหม่ใส่กับอันเชียงรายนะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับเชียงรายกับเชียงใหม่
อ่ะ ก็เป็นไปตามภาพนะครับแฟนๆครับดูความสดชื่นดูอาการมวยครับ รอเวลาแล้วครับนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับ แม่วันนี้ต้องบอกว่าชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับ เรียบร้อยครับครบ5ยกก็ก้มลงกราบแล้วครับอาวุโสน้อยกว่าครับ ด้วย กฎกติกาการต่อสู้มารยาท ที่อยู่นอกกฎกติกาครับน้ำใจไมตรีมิตรภาพบนสังเวียนเลือดครับ ไม่มีปัญหาครับกรรมการ หันไปทางมุมน้ำเงินครับจ้าวฉลามบ้านแรมบ้าครับเป็นฝ่ายชนะยอดขุนทัพ พยัคฆ์เมืองลุงครับ ได้รับการชูมือได้รับเสียงปรบมือครับ คู่หน้าเป็นคิวของโลมากับเพชรทองครับ